กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร
ฮัลโหลในนามสำนักงานกองทุนฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะขอขอบพระคุณท่านเลขาธิการท่านสมยศพิลานคำเป็นอย่างสูงท่านตั้งใจมากที่จะมาวันนี้นะคะด้วยภารกิจท่านมากมายนะคะที่จะผลักดันงบประมาณมาสู่กองทุนฟื้นฟูนะคะท่านได้ตั้งใจมากที่จะมาหาพี่น้องจังหวัดหนองบัวลำภูเราวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นการขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้เฮาได้ เลิกดีอีกอย่างหนึ่งคือได้รับการอนุมัติงบประมาณนะคะได้รับการอนุมัติงบประมาณจากกองทุนฟื้นฟูที่บ่เกิน500,000ในอำนาจของท่านเลขาธิการมีเช็คเขาเอิ้นว่าเช็คที่ระลึกนะคะเฮ็ดมาเป็นที่ระลึกให้ทุกองค์กรในมื้อนี้นะคะส่วนเช็คตัวจริงนะคะหลายองค์กรได้รับแล้วหลายองค์กรก็ทยอยส่งเอกสารและขอรับภายหลังจากกลับมาจากการเบิ่งงานเลยนะคะกสิมอบเป็นที่ระลึกนะคะเรียนเชิญท่านคณะอนุกรรมการทุกท่านนะคะยืนหลังท่านเลขานะคะท่านคณะอนุกรรมการกองทุนทุกท่านยืนหลังท่านเลขาเพื่อได้เก็บภาพที่สวยงามสิเชิญองค์กรที่ละองค์กรนะคะทั้งหมด12องค์กรนะคะเชิญคณะกรรมการทุกท่านขององค์กรนะคะมารับเช็คที่ระลึกจากท่านเลขาธิการนะคะองค์กรแรกนะคะสหกรณ์การเกษตรบ้านเพ็กเฟือยห้วยเตยจำกัดค่ะเชิญค่ะ 450,000 บาทนะคะอนุกรรมการเขาเป็นประธานนะคะพ่อเข็มนะคะ ค่ะ พี่อาเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะองค์กรที่2นะคะศูนย์ภาคีเกษตรเมืองหนองบัวลำพูค่ะ ศูนย์ภาคีเกษตรเมืองหนองบัวลำพู ค่ะเชิญพรุษนะคะคณะกรรมการ ศูนย์ภาคีนะคะงบประมาณ 360,000 บาทนะคะ ผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมดที่ได้รับมื้อนี้นะคะมีผู้ร่วมประโยชน์อยู่420 คนนะคะ เชิญกรรมการทุกท่านนะคะ กลุ่มต่อไปกลุ่มเกษตรไร่นาสวนผสมตำบลหัวนาค่ะ กลุ่มเกษตรไร่นาสวนผสมตำบลหัวนาพกุศลนะคะ งบประมาณ 220,000 บาทนะคะ กลุ่มต่อไปเตรียมตัวเลยนะคะกลุ่มเกษตรกรไทยลุ่มน้ำพะเนียงลำพะเนียงนะคะ เชิญลำพะเนียงต่อเลยนะคะ กลุ่มต่อไปเตรียมตัวนะคะกลุ่มเกษตรกรตามแนวพระราชดำริ ลุ่มน้ำพะเนียง 366,000 บาทค่ะ ต่อไป เกษตรกรตามแนวพระราชดำรินะคะพอคำบูนะคะสวัสดีค่ะเชิญค่ะพ่อ ต่อไปสภาเกษตรกรไทยแห่งชาตินะคะ ต่อไปสภาเกษตรกรไทยแห่งชาตินะคะ กลุ่มที่ได้รับเช็คเราอยากให้ยืนข้างหลังเลยจะได้ถ่ายภาพใหญ่น้ำกันพ่อเชิญทุกคนนะคะเอาเช็คมาข้างหน้าบนเลยข้างบนเลยนะคะถือเช็คกรรมการถือเช็คขึ้นข้างบนจะได้ภาพงามๆนะคะ 437,000 บาทนะคะ สภาเกษตรกรไทยแห่งชาติต่อไปศูนย์สาธิตวิสาหกิจชุมชนเครือข่ายสมัชชาเกษตรกรรายย่อยอำเภอนากลางกรรมการถือเช็คขึ้นข้างบนเลยนะคะทั้งเวทีเลยค่ะจะได้ภาพสวยๆน้ำกันนะคะ กลุ่มนี้ 450,000 บาทนะคะทำสัญญาแล้ว เช่นค่ะกรรมการทุกท่านค่ะ กรรมการทุกท่านที่รับเช็คเช่นข้างบนเวทีเลยนะคะทุกคนเลยนะคะที่รับเช็คไปแล้วนะคะ ต่อไปกลุ่มเลี้ยงสัตว์เลี้ยงโคค่ะบ้านยังรอค่ะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มนำร่องในเรื่องของการเลี้ยงโคค่ะท่านคะ เกษตรกรสมาชิกทุกคนเลี้ยงโคแล้วก็แปรรูปโคเป็นจานด้วยนะคะกลุ่มนี้นะคะเป็นร้านลาบประสันเถาะขายเนื้อน้ำมาขายลาบขายหม่ำแปรรูปจากวัวมาเป็นหม่ำเป็นลาบเป็นไส้กรอกเป็นเนื้อแดดเดียวด้วยนะคะค่ะ โอกาสหน้าจะพาเยี่ยมชมกลุ่มนี้นะคะขอบคุณค่ะ สมาพันธ์เกษตรกรอำเภอศรีบุญเรืองเชิญทั้งหมดเลยค่ะพ่อสมาพันธ์เกษตรกรอำเภอศรีบุญเรืองค่ะพ่อประยุนมาปะคะ กลุ่มพ่อประยุนเชิญค่ะเชิญค่ะพ่อ เชิญค่ะกรรมการกลุ่มนะคะมาอยู่นะคะพ่อประยุนอดีตอนุกรรมการเราตอนนี้ป่วยนะคะป่วยหนัก เชิญค่ะ กลุ่มต่อไปกลุ่มสหกรณ์การเกษตรมหาชนสุวรรณคูหาจำกัดนะคะ กลุ่มนี้ 265,000 นะคะ สหกรณ์การเกษตรสุวรรณคูหามหาชนนะคะ 500,000 นะคะ ค่ะ ต่อไปศูนย์สาธิตวิสาหกิจชุมชนเครือข่ายสมัชชาเกษตรกรรายย่อยสุวรรณคูหานะคะ เบอร์ 6ค่ะที่จรวด <laughs> ศูนย์สาธิตสุวรรณคูหาเชิญค่ะ เชิญกรรมการทุกคนเลยนะคะ เชิญกรรมการทุกคนนะคะเก็บรูปเป็นที่ระลึกเดี๋ยวถ่ายอยู่นะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ ศูนย์สาธิตวิสาหกิจชุมชนนาคำไฮค่ะสุดท้ายนะคะ ศูนย์สาธิตวิสาหกิจชุมชนนาคำไฮ ค่ะอนุกรรมการเรานะคะพ่อโบกพ่อเยี่ยมนะคะ 262,000 บาท ทั้งหมด 12 องค์กรนะคะเป็นเงิน 4,302,500 บาทนะคะผู้รับประโยชน์ทั้งสิ้นประมาณ 420 คนค่ะ ขอสักรูปหนึ่งสุดท้ายนะคะ ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณทุกคนค่ะขอเสียงปรบมือขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณท่านเลขาธิการค่ะ
เงินนี่ครับไปพัฒนากลุ่มนะครับ1 ไร่ 100,000ของเกษตรกรนะครับ กลุ่มพวกผมก็มี ประมาณ30กว่าท่านนะครับที่ร่วม ทีมงานเฮ็ดงานอยู่ขณะนี้ครับ พวกผมกลุ่มกับสภาเกษตรกรไทยนะครับ มันเฮ็ด มันเป็น2แปลงครับเฮ็ด2ไร่ นะครับ ก็มีเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ด พวก หัวอาหารปูอาหารปลาเนี่ยครับ เตรียมพร้อมหมดแล้วครับพวกผม
ได้เงินแล้วสิเอาไปเฮ็ดหยังพ่อใหญ่
เอาไปเลี้ยงงัว กับทำปุ๋ย
อืม
เพื่อว่าใส่ ข้าว นาไร่
ครับ
แล้วก็ ทำไปเรื่อย
รู้สึกจั่งใด
ๆรู้สึกว่า ดีใจมากครับ ที่ได้ทุน ไปไว้ศูนย์ สาธิต เพื่อว่าสิใช้ประโยชน์ไปข้างหน้า
ครับมา ขอบคุณครับ
ครับรู้สึกว่า ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจครับเพราะว่า กลุ่มของพวกผมนี่มีความตั้งใจว่าจะมีการ เลี้ยงงัวแล้วก็จะมีการแปรรูป นะครับพร้อมกันนั้นก็จะมีการ เฮ็ดปุ๋ย
อืม
ชีวภาพนะครับเฮ็ดให้มันครบวงจรเพราะว่าปุ๋ยเคมีนี่มันแพง
อืม
นะครับแล้วเลี้ยงงัวคันเฮาบ่มาคันเลี้ยงขายกับพ่อค้านี่กำไรมันก็บ่มี
ครับ
นะครับก็เรียกว่าเลี้ยงเองแล้วก็แปรรูปเองแล้วก็เอามูลของมันไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยเพื่อที่ใส่ข้าว นะครับ ให้กับสมาชิกในเฮาแล้วก็ขยายกับคนในชุมชนครับ
ครับ
เฮ็ดตามโครงการที่สมาชิกได้เสนอโครงการมา เฮ็ดนาปลอดสารพิษ
อืม
ทำปุ๋ย แล้วก็แปรรูปข้าวแล้วก็ส่งตลาด
ครับ
ก็ หมุนเวียนนะครับ
คาดว่าสิประสบความสำเร็จจั่งใด
คิดว่าสิประสบความสำเร็จอยู่ครับเพราะว่าทุนนี้เราสิเป็นทุนหมุนเวียนนำ
อืม
รับ รวบรวมผลผลของสมาชิก แล้วก็แปรรูปขาย
ความภาคภูมิใจ จาก สิ่งที่เฮ็ดที่สร้างมาได้รับผลประโยชน์จาก จุดนี้คือเงิน เงินนี่คือสิ่งที่เรา ต้องการที่สุด เมื่อได้รับมาแล้วเนี่ยก็มาเฮ็ดอยู่โครงการอยู่ 3-4 กิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมหนึ่ง ก็คือเลี้ยงโค ก็ขณะนี้ก็มีงัวอยู่7 โตว ที่สองคือปุ๋ย
ครับ
ปุ๋ยนี่คือปุ๋ย มาเฮ็ดให้เกษตรกรและสมาชิก
ครับ
แล้วก็บุคคลทั่วไป ขายในราคาที่ ทนทุนธรรม
อืม
แล้วอันกิจการที่สามก็คือ การเฮ็ดนา
อืม
การเฮ็ดนานี่ก็มีเมื่อเฮ็ดแล้วผลผลิต ก็มีเงินรับซื้อ แล้วก็เอามาผลิตเป็นพวกข้าว กล้อง ข้าวสีขาว แล้วก็ข้าวห้าง พวกแกบพวกห้ำพวกนั้นได้ผลประโยชน์ทั้งหมดเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ และ
อืม
เดี๋ยวนี้เรากำลังจะคิดถึงเรื่องของ นาโน
อืม
นาโนนี่คือ ผมเตรียมนะนี่คือไปแล้วประมาณสักเกือบ2 ไร่
อืม
2 ไร่ตัวนี้อานิสงส์ตัวนี้ออกมาก็คือว่ามีอยู่มีกิน
อืม
การเฮ็ดนาโนนั่น ได้เอาวิทยากรจากที่ไป อุบลเดี๋ยวนี้ล่ะ ไปเปิดอยู่ศูนย์นั่นเลย เมื่อ ได้รายละเอียดจาก การเฮ็ดนาโนนี่ก็เกิดประทับใจขึ้นมาเงินแสนเงินล้านจะมาแล้ว
อืม
ครับ ก็ ความรู้สึกนี่บ่ฮู้ว่าสิเว้าจั่งใดดี มันมีความภาคภูมิใจอยู่
อืม
คิดว่าขนาดที่ว่าเรา ยังบ่ได้เฮ็ดนี่ยังพอมีพออยู่ เมื่อได้เฮ็ดขึ้นมาแล้วนี่ แฮ่งสิ มีอยู่มีกินหลายกว่าเก่า
ครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูโดยเฉพาะท่านนายแพทย์สราวุธนะครับซึ่งเป็นนายกองค์การอยู่นะครับ ท่านได้ให้โอกาสกับสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเราเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการ เขาเรียกว่าโครงการ ฟื้นฟูอาชีพส่งเสริม และสนับสนุนโครงการฟื้นฟูอาชีพ ซึ่งก็เป็นเงินหลายตังอยู่นะครับ ถ้าหากว่าจะใช้เงินกองทุนแล้วมันต้องมีกระบวนการขั้นตอน ช้านะครับในส่วนนี้เองทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขาก็เลยให้โอกาสกับสมาชิกกองทุนเรา จำนวน100 กว่าคนนะแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มที่1ก็85ท่านกลุ่มที่2ก็เป็น65ท่าน โดยเฉพาะเองเนี่ย โครงการ1ไร่1แสนทำนา1ไร่1แสนนะครับ ท่านนายกเองก็สนับสนุนทุนในเรื่องทุนในเรื่องของ แรงงานในเรื่องของปัจจัยการผลิตจะขุดบ่อในรอบนานะซึ่งจะ ให้เกษตรกรได้ทำนา1ไร่1แสนนะครับอันนี้ ในนามกองทุนฟื้นฟูเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อนาคตถ้าเกิดว่าโครงการนี้ มันสามารถที่จะ ขยายผลต่อได้ก็จะนำโครงการนี้ไปขยายต่อในที่อื่นต่อๆไปนะในขณะเดียวกันเองเนี่ยกองทุนเรา ก็ได้ อนุมัติโครงการประเภทนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในภาคอื่นๆไปแล้วเช่นเดียวกันเราก็ต้องติดตามครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับในนามของสำนักงานกองทุนนะครับขอบคุณมากครับ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร